สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มหาจี้ใหม่ที่ชื่อว่าตำรวจพิทักษ์ซูเปอร์นะจริงอ่ะมันมีจี้ใหม่อีกจี้หนึ่งเข้ามาด้วยนะมีชื่อว่าระเบิดซูเปอร์ตามใจฉันนะไปเราไปดูความสามารถของจี้ใหม่กันนะครับผม เนี่ยนะจี้ใหม่นะครับมีเข้ามาอย่างละสองเวอร์ชันนะเราไปดูความสามารถของอ่าตำรวจพิทักษ์ซูเปอร์เวอร์ชัน Dark กันก่อนนะครับผม ความสามารถของจี้นี่นะทุกโอกาสติดต่อของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดได้สองขั้นทำให้แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะเมื่อฉันนะครับตกแลนด์มาร์คของฉันหรือฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาสเจ็ดสิบเปอร์ติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นั่นเองนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกที่ฉันมีโอกาส หกสิบเปอร์ขโมยการ์ดดวงของฝ่ายตรงข้ามจี้นี้เนี่ยมีชาร์จโล่ทองมีป้าย stop แล้วก็มีขโมยการ์ดจี้เนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับผม ส่วนอีกจี้หนึ่งนะระเบิดซูเปอร์ตามใจฉันนะ เวอร์ชัน Dark นะครับความสามารถของจี้นี้นะทุกโอกาสติดต่อของฉันเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดได้สองขั้นทำให้แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส หกสิบเปอร์ยิงระเบิดตามใจชอบนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส ห้าสิบเปอร์ยกเว้นค่าผ่านทางจากนั้นก็เพิ่มค่าผ่านทางคูณสองบนพื้นที่ของฉันทั้งหมดนะทีนี้นะครับมีชาร์จโล่ทองมียิงระเบิดแล้วก็มียกเว้นค่าผ่านทางนะครับผม วิธีการหานะครับก็ตามหา สร้อยคอดอกไม้แห่งความสุข A บวกสองชิ้น หมีหญ้าธรรมดา A สองชิ้น และก็หมีหญ้าเศร้า A อีกสองชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกผีเสื้อแห่งความสุข S นะจากนั้นเราก็สะสมให้ครบตามที่ที่เราอยากจะได้นะครับอยากจะได้ตำรวจพิทักษ์ซูเปอร์ก็ ใช้ S หกชิ้นนะครับระเบิด ซูเปอร์ตามใจฉันก็หา S หกชิ้นนะครับผมถ้าใครอยากจะทำให้เป็น Dark ก็ ต้องซื้อนะครับไม้กายสิทธิ์ อ่าลุง Dark S นะ อีเวนต์เนี่ยเหมือนจะไม่มีให้แลกไอ้วัตถุดิบ Dark ด้วยนะ แสบจริงๆเกมเนี่ย หรือถ้าใครนะครับไม่อยากจะได้ จี้ใหม่ก็สามารถมาตามหาจี้เก่าได้นะมีตะข่ายดักฝันอ่าเพชรสีน้ำเงินตะข่ายดักฝันกุหลาบคำสาป หมวกวิญญาณโล่ซุปเปอร์ เพชรสีน้ำเงินโล่ซุปเปอร์โอ้จี้นี้ใช้ดีนะครับจี้นี้ใช้ดี อุปกรณ์เขียนแบบ สีทองของราชาที่ถูกเนเทศค้างคาวไอ้จี้นี้ก็ใช้ดี บอดทาสีกักขัง <laughs> จี้นี้ผมไม่มีเออแต่เห็นมีคนใช้อยู่นะ หรือ อยากทำให้เป็น Dark ก็สามารถทำได้นะโดยการต้องซื้อเนี่ยไม้กายสิทธิ์ลุง Dark S นะครับอยากจะทำอะไรให้เป็น Dark ก็ จัดกันเลยนะครับ ไปเราไปสุ่มหากันนะ ผมมีเพชรอยู่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ <laughs> จะจัดไอ้ ตำรวจ ตำรวจพิทักษ์นะครับตำรวจพิทักษ์อ่าซูเปอร์ ที่เครื่องรางนี่นะ ผมเนี่ยเปิดของฟรีได้ A บวกมาสามชิ้น ถ้าผมจะหา เวอร์เวอร์ชันธรรมดา หา S หกอันเนาะหกอันนี่ A บวกก็สิบสอง ตอนนี้ได้มาสามขาดอีกเก้า A บวกอีกเก้าชิ้นนะ <laughs> ดูกันว่าจะหมดเท่าไหร่ A อันนี้สุ่มทีละ ร้อยนะซูเปอร์พรีเมียมนะครับ อุ้ยต้องมาแล้วมั่งแสงขึ้นขนาดนี้ <laughs> โธ่ อันนี้ทีละร้อยนะ เอ เฮ้ย มาเปล่า เอ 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 โอ้โห เอบาน โอ้โหไม่ได้เลยเลย เอ เอบวกอยู่ไหน มาแล้วมั้ง อ่ามาแล้วนะ เหลือแปดแล้วตอนนี้ เหลือแปดแล้ว เอล้วนๆ ไม่ได้เลยเลย มาป่ะไม่มานะ ผ่านไปเท่าไหร่เนี่ย พันห้าได้เอบวกมาชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเราลองไปสุ่มธรรมดาบ้างนะสุ่มทีละห้าสิบบ้าง ไม่มีอะไร มาเปล่า ไม่มานะ เอ อืม เอ ไม่มีอะไร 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 มาเปล่า เออสองละ สองรวมกับสาม <laughs> เป็นห้าตอนนี้ขาดอีกเจ็ดเนาะ ขาดเจ็ดขาดเจ็ดทุกคนขาดเจ็ด ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มานะ ไม่มา มาแต่เอ ไม่มา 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 เฮ้ย มาอย่างเงี้ย มา เออ มาพร้อมกับ เอ นะ เหลือ หก เหลือหกละ เหลือหกละ เฮ้ย มาอีกแล้ว น่าจะมาเบิ้ลนะ เหลือห้า เหลือห้าแล้ว เหลือห้าแล้ว ไม่มีอะไร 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 เฮ้ย ห้าสิบเพชรดีเหรอ หวยมึงเหอะ <laughs> แต่ละเว้น โดนหนักเหลือเกิน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ อย่างเงียบลูก อย่างเงียบ เอ ไม่มีอะไร มีเถอะ โอ้โห ไม่มี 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 คลิป เฮ้ย เงียบแล้วว่ะ ห้าสิบเพชร มา มาร้อยบ้าง มาใช่ไหม มาแต่เอ <laughs> เต็ม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ เดี๋ยวไปขายก่อน ตอนเนี้ยโดนไปแล้ว สี่พัน นะ สี่พัน นะครับ สี่พัน ไปต่อ เฮ้ย มา อย่างเงี้ยมา เอ้า <laughs> ไม่มาเหรอ โอ้โห ทำเหมือนจะมานะ มาปะเนี่ย โอ้ ไม่มา เฮ้ย ทำไม ซูเปอร์พรีเมียมทำไมไม่ค่อยออกเลยฮะ เอ มาปะเนี่ย เอ เอ โอ้ไม่มา โอ้อย่าไปหาสุ่มเลย ซูเปอร์เนี่ย ไม่ค่อยออกเลย สุ่มธรรมดาเถอะ มาปะเนี่ย เอ ไม่มาเลยพักหลัง แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น เฮ้ย อยู่ดีๆก็หายไป ไม่ออกเลย พักก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเช็คก่อน ว่าได้มาเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้โดนไปประมาณ ห้าพันกว่าเนาะ ฮะ ได้มาเจ็ดอ๋อ ขาดอีกห้านะ ขาดอีกห้าชิ้น อ่า ไป ต่อ จี้เครื่องราง จะไม่ออกจริงเหรอ ไอเนี่ย ไอร้อยเพชรเนี่ย เอ โอ้ไม่ออกจริงนะเนี่ย เอ อืม <laughs> โอ้ ทุเรศชิบหายเลย เอ โอ้ไม่ออกนานแล้วทุกคน แสงไม่ขึ้นนะ ไม่มีอะไรเลย อืม โอ้ย เงียบไปเลย เค จะมาตอนไหนครับพี่ โอ้ย ตาย <laughs> เงียบไปเลยว่ะ ไม่มีอะไรนะ ไม่ออกเลยอ่ะ อืม ก็เต็มไว้ด้วยนะ เอ โอ้โห เพิ่มพรีเมียม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปขาย ขายก่อน ปั๊บ โหบทจะหายก็หายนะไม่มาเลยอ่ะ ไม่ว่าจะห้าสิบเพชรร้อยเพชรไม่ออกเลย แสงไม่ขึ้นนะ อืม มาปะเนี่ยโอ้ไม่มาเลย <laughs> อย่างวะ มาแล้วใช่ไหมเนี่ยเออโอ้โหหายไปนาน ชิ้นนี้โดนหนักมาก อ่าขาดอีกสี่ ขาดอีกสี่ขาดอีกสี่ ไม่มานะ ไม่มา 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 ไม่มาเลย หายไปเลย อืม มาเออ เหลือสาม อืม หรือว่าเป็นเพราะเราเปิดรัวๆ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ไม่น่าเกี่ยวเนาะ ไม่มานะ อืมอยากปิดเบาๆอ่ะเพื่อนอยากปิดเบาๆ จะหมื่นหนึ่งแล้ว ใกล้แล้วมั้ง <laughs> อีกพันหนึ่งใช่ไหม ก็จะหมื่นหนึ่งแล้วตอนน่าจะ น่าจะโดนไปเกือบเก้าพันละ สองอันเองมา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  ไม่มา ไม่มาเดี๋ยวไปขายก่อน ขายไอ้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อน ไปต่อ ไม่มา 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 ลองไปร้อยมั้งไหม เออเหลือหนึ่งแล้วเฮ้ยเหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้ว อีกอันหนึ่งมา ไม่มา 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 เอ คะแนนลัคกี้ก็เต็มไว้ไว อีกอันเดียว อีกอันเดียวเพื่อน ยังไม่มา มาเปล่าไม่มานะ ไม่มา ไม่มา โดนไปแล้วหมื่นหนึ่ง มาเถอะลูกไม่มา ไม่มา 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 โอ้โห หายว่ะ อันสุดท้ายหาย ไม่มา ไม่มา มาเปล่า ไม่มานะ โอ้โหแสงขึ้นบาน <laughs> แต่ไม่ได้เลยเลย เฮ้ อีกอันเดียวเองลูก มาเถอะมาเถอะ ยังไม่มานะ โอ้ย <laughs> เต็มโคตรไว วาบ อีกอันเดียวอีกอันเดียว ยัง ยัง ยังไม่มา ยัง ยังไม่มา ชื่อขึ้นนะ <laughs> แต่ว่า ได้ไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ โอ้ยอันสุดท้าย อืม เท่าไหร่เนี่ย หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยังยังไม่มา โอ้ มาเถอะเพื่อนไม่มาอีก <laughs> แต่ละอีเวนต์ สุ่มจนกล้ามขึ้นเนี่ย เอ้ย อีกอันเดียว ไม่ขึ้นนะแสง โอ้ จะดึงไว้นานแค่ไหนเพื่อน <coughs> อืม มาแล้วมั้ง เออกว่าจะมาให้เท่าไหร่วะเนี่ย หมื่น สองพันสองร้อยโอ้ยหมื่นสอง น้ำตาจะไหล นี่ขนาดได้นี่นะ ได้ของฟรีสามอันนะ ฉันโดนหมื่นสอง หมื่นสองหมื่นสามเนาะอ่ะ เอ้ายังไม่ครบเหรอ ขาดอันนึงนี่วะ ใช่ไหมเนี่ย อ่าผมซื้อ ซื้อไอเนี่ยไม้กายสิทธิ์ลุงดาร์กเอสไว้แล้วนะ คุณออมเขาสนับสนุนมานะ เขาจะให้ไปซื้อแสงแหละแต่ว่าผมเอาไปซื้อไอเนี่ยไอชุดเมื่อกี้ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะ อืม นึกว่าครบแหละยังไม่ครบนะทุกคนขาด ขาดอีกอันนึง ไอ ไอ super premium เนี่ยออกยากใช่ไหม ขอไปขายก่อนนะ ขาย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  มาบ จีเครื่องราง ธรรมดาเนาะ ยังยังยัง ยัง ยัง ยังไม่มาหืม ยังไม่มา ยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มาอีก เอ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยได้แต่เอ มาได้ยังเพื่อน อืม โอ้โหไม่ขึ้นเลย <coughs> จะมากี่โมงอันสุดท้ายเนี่ย แสงไม่ขึ้นนะ อืมแสงขึ้นก็ไม่มา มายังไม่มายัง ยังดึงเราไว้ โอ้ยยังไม่มานะ มาแล้วละมั้ง เอ โอ้ย เต็มโคตรไว ว่าแหละ <laughs> ว่าแหละยังว่าแหละอ่าผม ผมขายแค่ไอ้ที่มันเป็น A กับเป็น เป็น B อ่ะเออไอ้ S มันน่าจะเยอะ เฮ้ยทำไมมันออกยากจังวะ มาได้ละมั้ง เพื่อน <laughs> โอ้ ตายตายตายแต่ละอีเวนต์ โอ้ย โคตรดึงเลยอ่ะ เออมาทีโหยโดนมาอะไรวะเนี่ย หมื่นสี่พันห้าร้อย ประมาณหมื่นห้า หมื่นห้าแค่จี้ธรรมดาเนี่ย หัวจะปวด อืม รับนะครับ ฮะ รับต้องใช้นี่ด้วยเหรอเนี่ย วุ่นวายเนาะ แล้วก็ไม่มีให้หาไอ้ ไอ้ทำให้เป็น dark เลยนะ ต้องเติม ถ้าไม่เติมก็ไม่ได้ แต่ถ้าใครอยากได้จี้เนี้ย ทำเป็นเวอร์ชันธรรมดาไว้จากนั้นอ่ะ ไว้รอมันมาเลยหลังค่อยทำเป็นอันนี้นะ ค่อยทำเป็น dark ก็ได้นะ นี่นะ ตำรวจพิทักษ์ซูเปอร์รับ ปั๊บ จากนั้น เราก็ ทำให้เป็น dark เนาะอ่ะรับนะ dark ตำรวจพิทักษ์ซูเปอร์โอ้ยหมื่นห้าบวกอีก ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะ <laughs> สุ่มจนกล้ามขึ้นนะโอ้โหแต่ละไอเนี่ยแต่ละอีเวนต์น่ะนี่ขนาดได้ของฟรีทั้งสามอันนะเนี่ยยังโดนยังโดนหมื่นห้าเลยอ่ะ เฮ้ยอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่สุ่มก็ขอให้โชคดีหมดกันน้อยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย